สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปเล่นกับน้องหมา corgi นะที่ร้าน Corgi in the Garden นะคะ นี่เตยก็ไปครั้งแรกเหมือนกันนะร้านนี้คือเขาจะมีให้เลือกเป็นรอบนะคะ คือเขาจะจำกัดคน 25 คนต่อรอบนะ ก็จะมีรอบเที่ยงครึ่งบ่ายสองครึ่งแล้วก็4โมงครึ่งสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเพิ่มรอบ 10โมงครึ่งมานะคะ วันนี้เตยไปวันเสาร์เนอะก็จองไปตอนเที่ยงครึ่งเขาก็จะมีราคาจองต่อคนนะคะ มี 350 บาทก็จะได้เครื่องดื่ม แล้วก็ 450 บาทจะได้เป็นเครื่องดื่มกับเป็นเหมือนเป็นเบเกอรี่นะตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ร้าน Corgi in the Garden นะทุกคน นี่เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้า นี่เราจองไว้แล้วนะ ตอนเที่ยงครึ่ง มาถึงแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องรับบัตรก่อนนะคะเดี๋ยวไปรับบัตรกันก็ต้องมา ticket here นะคะ แต่ว่าได้จองไว้แล้วนะ นี่มาถึงแล้วเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนถอดรองเท้าแล้วก็ใส่เป็นถุงเท้าเข้าไปนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าแป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนรองเท้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างในอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้นี้ก็คือพอเข้ามาก็จะได้เป็นแบบเป็นตั๋วอันนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราออเดอร์น้ำ พอออเดอร์น้ำเสร็จเราก็จะได้อันนี้ เดี๋ยวก็รอดื่มน้ำนะคะป่ะตอนนี้ก็เข้าได้เลย ไปดีกว่า เราเลือกมานั่งโต๊ะนี้นะคะ เดี๋ยวรอเครื่องดื่มสักครู่ ตอนนี้เขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นใบคำแนะนำนะ ว่าจะเล่นกับน้องยังไงอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะอ่านอันนี้ก่อน ห้ามนำสัตว์ทุกชนิดเข้ามาในร้าน ห้ามใช้แฟลชถ่ายรูป ล้างมือให้สะอาดสวมถุงเท้า อะไรอย่างนี้ เล่นกับน้องด้วยความอ่อนโยน อะไรอย่างนี้ อย่าดึงน้อง อะไรอย่างนี้นะ อย่าดึงน้องแรง ให้ขนมก็คือวางที่ฝ่ามือแล้วให้น้องทานนะคะ ห้ามให้อาหารคน อะไรอย่างนี้ ถ้าน้องทะเลาะกันก็ให้ถอยห่างนะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะจัดการเองนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรารอน้องๆก่อนนะ คาเฟ่เขาก็ทำแบบน่ารักอยู่นะ นี่เดี๋ยวก็จะเห็นแบบไกลๆลิบๆตรงนู้นก็คือน้องอยู่ด้านในนะคะ นี่รอเวลาน้องปล่อยออกมาเนาะ ก็จะมีแบบลูกค้ามานั่งรอน้อง แล้วเราก็รอน้องอย่างใจจดใจจ่อ นี่เห็นปะ เห็นแบบลิบๆตรงนู้นน้องยืนรออยู่ ยืนรอออกมานะคะ ปล่อยน้องมาแล้ว โอ้ยมาแล้วน่ารักจุง เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว มายังไม่หมดยังไม่หมด มีอีกมีอีก นี่ เฮ้ย น่ารักจุง เราไปเล่นกับน้องดีกว่า ไปเล่นกับน้องดีกว่า นี่ เฮ้ยดูตูดน้องสิตูดน้องน่ารักอะ <laughs> น้องน่ารักอะ โอ้ยต้องซื้อขนมให้น้อง เราไม่มีขนมน้องไม่มาเลยอะ หนู ไม่ยอมมาเลยไม่มีขนมให้น้องกินอะ น้องมานี่สิลูก
หอมเชียว
เฮ้ยตัวนี้ชื่อบอสซัมนี่แต่ละตัวเขาจะมีปลอกคอนะปลอกคอเขาจะมีชื่อ เฮ้ยน้องตัวนี้ชื่อบัตเตอร์คัพ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
บัตเตอร์คัพ เฮ้ยนุ่มๆเลย น่ารักอ่ะ ทำไมน้องไม่มาลูก น้องจะไปไหนอะน้องไปยืนออกันอยู่ตรงนั้นคือน้องจะไปไหนคะลูก นี่ยืนรวมกันตรงนี้คือรอของกินเหรอ หรือยังไง น้องรอของกินเหรอหรือยังไง
ควีน
เออตัวนี้ชื่อควีน จัง
นี่คือเขารออะไรฮะรอของกิน
น้องไม่ยอมมา <laughs> น้อง โอ้
อ๋อ
เออน้องไม่ยืนรอ น้องก็คือยืนรอตรงนี้ ก็คือทุกตัวตอนนี้ก็คือยืนรอตรงนี้นะสงสัยว่าน้องทำอะไรกัน ทำอะไรกันนะลูก ทำอะไรกันนะครับลูก <laughs> นั่นสิ เอ้ย เนี่ยเราเล่นกับน้องดีกว่า
ของกินหมารักเลยเว้ย มีของกินหมารักเลยเอาอะไรลูกอยากกินแล้วอยากกินแล้วเหรอคะ
ระวังมือนะครับขอมือก่อนได้นะครับ
ขอมือก่อนแล้วค่อย
นั่งลงนั่งลงลูกขอมือหน่อยโอ๊ยเก่งจังเลย อีกข้างนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ก็อะไร ไงเยอะไป มีเยอะกว่า มีเยอะกว่า
ใจเย็นใจเย็น โอ๊ย ถ้ามีของกินหมารักเลยนะ
กำมือกำมือ
โอ๊ยเดี๋ยว
ผมไม่มีพี่ไม่มี
โอ๊ยนั่ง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 ลงนั่งลง นั่งลงขอบคุณค่ะ
150
ขอบคุณ อีกข้างหนึ่ง เก่งมาก เดี๋ยว หมดแล้ว
อ้าวเขาบอก น้องเขาบอกให้ค่อยๆฉีกเธอให้มันเลยนี่ เขาน้องเขากินแล้วเขาก็ไปเลยดิ
ใช่ ไม่ค่อยได้ยิน โอ้อยากกินแล้วเหรอ เก่งมาก
ครับ
น้องอยากกินนะมีของกินหมารักเลยคุณดูใช่ไหมลูก เอาแบ่งกันเอาแบ่งกันโอ๊ย
ระวังมือนะครับ
อยากปวดขา เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรอ รอ เดี๋ยว
เธอต้องให้น้องให้เท่าเทียมกันนะมา3ตัวแล้ว
เดี๋ยวสิลูก
เร็ว
นั่งรอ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 ดี แล้วน้องกินของนี้ลูกของนี้ว่า อีกมือนึงค่ะ อีกมือนึงค่ะเก่งมากเดียว หมดแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วครับ ไม่จะเอาอีกเหรอคะ จะกินอีกเหรอคะลูก จะกินอีกเหรอคะลูก เอาค่ะ ไม่มีแล้วลูกไม่มีไม่ได้ของกินแล้วค่ะ
บอสซัม รอก่อนรอก่อนให้หมอบยังไงนะฮะ
น้องคนนี้ชื่อบอสซัมนะ
ก็เข้าให้เมียถ้าลากก็เขาจะตามไปด้วย
อ๋อ
ต้องค้างไว้เลย
อ่า
บอททอมบอททอม
นี่ไงนี่น้องหมอบแล้วเนี่ยคนนี้หมอบแล้วเนี่ย
อ่ะให้ตัวนี้บ้างเมื่อกี้ไม่ได้กินเลยเมื่อกี้ไม่ได้กินเลยเจอบอสซัมแย่ง เจอบอสซัมแย่ง
น่ารักจังนี่เดี๋ยวจะมีตัวที่อยู่ในคอกอยู่นะคะนี่น้องคนนี้ชื่อน้องพอกช็อปนะเป็นขนยาวน่ารักใช่ล่ะ อีนี่หลับไปแล้วจ้ะอีกตัวหนึ่งตรงนู้น นี่ตาสองสีด้วยนะดูสิทุกคน น่ารักไหม นี่ พอกช็อปไม่ได้ออกมานะคะน้องพนักงานบอกว่าเข้าไปเล่นได้นะ เกรงใจนะให้น้องอยู่ตรงนี้ดีกว่าอุ้ยน้องจริงๆอยากออกเนาะ น่ารักเชียว นี่น้องเขาเรียกรวมตัวถ่ายรูปนะ แต่น้องคนนี้ไม่ยอมไปนะรอกิน <laughs> อยู่ นี่ก็คือแบบ ยังเหลืออยู่นะคะ นี่น้องก็รวมตัวถ่ายรูป น่ารักใช่ล่ะ นี่เขาก็เรียกมานะโอ้แต่ ขยับตัวสุดฤทธิ์ หมอนข้างเปล่าลูกเอ้ย <laughs> น่ารัก น่ารักจัง ในความรักหมาของเรานั้นโอ้ยดูสิ เดี๋ยวเขาก็จะให้เราไปถ่ายรูปกับน้องๆนะคะ ตัวนี้ก็คืออยากออกมากินด้วยนะดูสิยืนเกาะใช่ <laughs> นี่เขากำลังให้อาหารน้องอยู่น้องทำดีอย่างนี้ ดูสิ น่ารักจุงเผื่อใครสนใจอยากมานะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ Facebook เขาไว้ให้นะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เตยด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ